กราบสวัสดีครับผมทักทายทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของไอโจ Channel นะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมเลยนะครับสามมือนี้ครับไอโจอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมอยู่ที่อำเภอเขาค้อครับผมโอ้โห จากว่าไอโจเดินทางจากอำเภอภูเรือครับที่เฮ็ด คลิปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งเนาะหลังรถมาแล้วมือนี้เขาก็สีมาแซบที่เขาค้อเลยครับผมโอ้โหลมพัดลมพัดลมเพมาไกลเลยครับสำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ของ ของประเทศเท่านี่ครับก็สิมีของขึ้นชื่อนะครับเป็น ของฝากนะครับจะเป็นพวกมะขามนะครับอันดับต้นๆเลยที่คนรู้จักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ก็คือจะเป็นพวกมะขามเนาะแล้วก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีอะไรประมาณนี้ครับผมแล้วก็จะมีขนมจีนขนมจีนต่างๆเนี่ยขับรถผ่านนี่คนเขาไปแวะกินหลายมากเลยเดี๋ยวจังใดสิหาโอกาสแวะ เก็บ รสชาติบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็สิเป็นนี่แหละครับเมนูที่เป็นของฝากครับผมนะ เที่ยวทั่วไทยจังใดก็อย่าลืมครับผมไปจังหวัดใดก็จะมีของขึ้นซื้อของฝากกันซื้ออุดหนุนกันไปครับผมผลิตภัณฑ์พื้นบ้านเนาะ มื้อนี้โจจิมารีวิวนี่เลย มะขามแช่อิ่มครับผมเพิ่ง เห็นเขาจอดขายขางทางหลายเยอะมาก ก็เลยอยากมานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่ง เพื่อที่ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาสิได้มาแวะซื้ออุดหนุนเขาเจ้าน้ำเนาะ ก็คือซอยๆอุดหนุนกันไปครับ นี่อันแรกเลยที่ไอ้โจเสียแกะออกให้เบิ่งเนี่ยครับ กิโลหนึ่งหนึ่งร้อยบาทครับผมนี่เป็นมะขามแช่อิ่ม เน้นๆเลยรสชาติอร่อยมาก เพิ่นแกะให้ซิมแล้วจงเลยอยากมาบอกต่อ ก็ทีเราเอาลองมารีวิวให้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 เบิ่งเนาะ เทออกมาหลด เพราะมันน่ากินจริงๆนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้ จะเป็นมะขามคลุกเกลือผมเอาไปกับแกล้มได้แกล้มยังล่ะ ก็คือแกล้มได้แล้วกันนะ นี่ ขามคลุกเกลือ เทออก หน่อยหนึ่งไม่ได้กินเหมือนดอกแต่ว่าอยากเทออกนำเสนอให้เบิ่งซื้อครับ นี่ขามคลุกเกลือ เทออกเลย เดี๋ยวมาแซบกันอันนี้ไม่ต้องแกะหมด เครื่องซ่องก็พอ อีกอย่างครับผมนี่ก็เป็นของฝากคือกันครับผมแกะออกมา นี่ อาจจะใส่เวลาจังหน่อยนะครับในการแกะ บรรยากาศข้างหลังครับผมโอ้โหอยากนำเสนอสุดๆเลยไอ้ตัวยุตอนไปแบบเป็นแบบภูเขาอ่ะเป็นภูเขาช่วงสุดยอดสิมีเมฆ มีหมอกแลนผ่านตลอดเลยด้านหลังสิเป็นกังหันไงครับผม นะกังหันไง กังหันที่ยงตรงเขาคอแหละนี่ตัวนี้จะเป็นแพ็คสามนะครับ ร้อยหนึ่งด้วยกันนี่จะมีมะขามอบ ตากแห้งนะครับอบน้ำผึ้ง เดี๋ยวมาแกะออกเบิ่งกัน ทีนี้รสชาติแบบใดเดี๋ยวมาติดตามรับชมดีกว่านี่ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นแบบว่าคลุกน้ำตาลซื้อครับผม ตัวนี้คลุกน้ำตาล นี่ นี่อบน้ำผึ้งเอ้ย อบน้ำผึ้งคลุกน้ำตาล และอีกตัวหนึ่งเป็นคลุกบ๊วยครับผม นี่ คลุกบ๊วย ซึ่งสามอันนี้โจได้ซิมเลยในซิมได้แช่อิ่มก็ซื้อมาเลยถือใจ แล้วก็สิมารีวิวให้เบิ่งพร้อมเพื่ออย่างที่บอกครับ คนผ่านไปผ่านมาสิได้ แวะ ซื้ออุดหนุนกันไปครับผมเอากลับบ้านไปซิมเนาะไปให้ญาติพี่น้องได้ซิมนำใน ทั้งหมดสี่ซื้อมามื้อนี้สี่อย่างครับผมก็สิเป็นแช่อิ่ม แล้วก็คลุกพริกเกลือ อันนี้ก็คลุกบ๊วยคลุกน้ำตาล แล้วก็ น้ำผึ้งเนาะ โอเคนี่น้ำจิ้มเราก็มีนะครับ น้ำจิ้ม ก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ด้านหลังของเรา น้ำจิ้มมันดีเทโรยไปเลย อืม นี่ จิ้มเขาเทโรยเข้าไป โอ้คลุกนี่คือได้การเลยเด้ถ้าคลุกเข้ากันเนี่ยถึงนี่ดีป่ะ มีพริกป่นเพิ่มขึ้นมันสิคักเพราะพริกเกลือเพิ่นเฮ็ดส่งสิบ่เผ็ดปานใดครับ เอา มาซิมกันทีนี้เสร็จแล้ว มาจัดหนักจัดเต็มครับ นำเสนอเพื่อความแซ่บเพลิดเพลินครับผมบรรยากาศดีๆพร้อมบนเขาค้อไปเลยตอนแรกว่าจะนั่งกินบนท้ายรถก็ ทางมันคดเคี้ยวอันตรายอ่ะจนเกินไปเพราะว่าทางมันออกสั้นๆหน่อยนึงครับ ย่านเกิดอุบัติเหตุกันเลยโอเค แวะแซ่บกันดีกว่าโอเคครบแล้วครับมาเดี๋ยวมาแซ่บๆกันตัวเลยครับผมนี่ ขามแช่อิ่ม เค็ดเขียวกันไปครับงานนี้ อือหือ บอกเลยรสชาติได้ใจอ่ะ คือซิมครั้งแรกอ่ะ ถึงใจเลย เขาจะมีความเปรี้ยวอ่ะไข่เจียวของเขาอ่ะกรอบๆนะ เนื้อมะขามจะกรอบมาก มันมีความเปรี้ยวหวานๆหน่อยนึง ซึ่งเขาก็พริกเกลือสุดๆอืม อืม อันนี้คือหลังในออก ในมันสิฝาดไง อืม ของฝากกับสิมีประมาณนี้ครับที่หลักๆนะที่คนนิยมซื้อไปฝากกัน แล้วสิมีมะขามถูกเลยขามหวานอ่ะ จะไปเอามา พอกินดูแล้วแบบนึง เดี๋ยวว่าแบบนี้มากกว่า อันนี้กับแก้ม จะมี <laughs> น้ำ น้ำเนื้อมากอ่ะคักโพด รสชาติเขาจะออกแบบแบบ เปรี้ยวๆนิดนึง แต่ว่า จะมีความเออเขาเคลือบน้ำตาลอ่ะมีพริกป่นหน่อยๆ เกลือนิดๆที่ออกแบบเปรี้ยวๆนัวๆบ่ถึงว่าเปรี้ยวมากเลยเป็นแบบเปรี้ยวนิดเดียว แล้วขามอ่ะจะหวาน อาจจะบ่ <laughs> งงบ่ อืม เพราะคลุกเข้ากับน้ำตาลแล้วมันจะออกรสหวานอยู่ อืมได้อยู่ จะถึงใจสุดกับตัวนี้แหละ กรอบ อืม อืม เดี๋ยวน้ำน้อยๆไหมครับ เหมาะเป็นของฝากเลย ทางผ่านระหว่างเพชรบูรณ์เขาค้อ แล้วก็ พิษณุโลก ทางออก ประมาณเนี้ยจะมีร้านสองฝั่งทางเลย อ่าแล้วก็ ตรงทางเขาพุทธเบิก ก็จะมีบ้านขายครับผมมาถึงตัวนี้นี่มาชิมตัวนี้ดีกว่า อันนี้คุกบ้วย เดี๋ยวลองชิมดู อืม อืม แต่ผู้ใดเคยกินบ๊วยนะจะมีความหอม ตัวของมะขามเนี่ย มันจะออกแข็งๆหน่อยนึงครับ แล้วพวกผงบ๊วยเข้าไปแล้วก็มีน้ำตาลนิดนึงบ่มีบ่มีความเผ็ด รสชาติก็สิประมาณนี้ ได้ครับ นิดหน่อยก็กินได้เนี่ย ไม่ต้องห่วงเลย แต่เหมือนจะมีพริก มันพริกนิดนึงนะแต่ผมสัมผัสความเผ็ดบ่ได้ อาจจะอธิบายว่าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมมันพริก อืม อืม อีกตัวหนึ่ง นี่เลย เป็น คลุกน้ำตาลครับผมมา ลองชิมมั้ง คลุกกับน้ำตาลอย่างเดียวนะ อืม แต่เนื้อมะขามเนี่ยสิต่างกันครับตัวนี้สิเอาไม่เนื้อหลายนิดนึงว่ะ อาจจะใส่บักบักบักขามคนละแบบอ่ะ ตัวนี้รสชาติจะคล้ายๆกับตัวนี้นะ แต่ว่าสิบ่บ่เผ็ด นี่แหวกแนวบีคนละแบบเนื้อมันจะฉ่ำต่างกัน อืม อืม อืมแต่ยังคงคอนเซ็ปต์คือ เปรี้ยวนิดๆหวานประกอบแล้วก็จะมีแบบรสชาติของน้ำตาลข้าวมัน มาเคลือบผิวอะ ผิวของมะขามน้ำ นี่ เป็นอบแห้ง แล้วก็ชุบหมักน้ำผึ้งด้วยนี่มันจะออกฉ่ำๆเดี๋ยวลองกินเป็นลูกเลยนี่ว่ายังไง ขามเป็นนวลเลย หอม หอมมาก หอมน้ำผึ้ง แต่ว่ารสชาติที่ออกแบบ กรุบๆว่ะ อืม กรุบๆแล้วก็หอม บ่เปรี้ยวจนเกินไป ลองคลุกพริกเกลือเบิ่งอาจสิรสชาติดีขึ้นว่ะ เพราะพริกเกลือเขาเห็นมาแค่สองถุงครับ กินเลยน่ะ ขับรถไปเดินทางไกลอ่ะกินเล่นดีเพราะว่า คือมันสิมีแบบเขาเปรี้ยวหน่อยๆบ่เห็นให้ง่วงนอน อืม คลุกพริกเกลือเข้ากันเนาะ แล้วโดยรวม หายากเนี่ย อันนี้จืดปากสุดชอบสุดแช่อิ่ม ลงตรง อืม อืม หอมน้ำผึ้งมาก ก็ได้กามาถึง เขาค้อแล้วครับเพชรบูรณ์ ก็ลอง นำเสนออาหารพื้นบ้าน ของฝากพื้นเมือง สินค้าโอท็อปของจังหวัดพื้นเมืองเนาะ เดี๋ยวพาไปทางใดอีกสิแวะ เอามาให้เบิ่งอีกครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เด้อถ้ามาคลิปใดก็เลยกดไลค์กดแชร์ให้นะ อืม เห็นบ่ด้านหลังกังหัน อาจจะไกลไปหน่อย เพราะมีหมอกมันมีหมอกอยู่หมอกออกเมืองเรา หมอกมันสิมาเป็นระลอกระลอกครับ อืม อร่อยครับกินแบบกินเล่นได้เลย ชิวๆ อืม อืม บ่เปรี้ยวมากแต่ว่าก็จี๊ดจ๊าดหน่อยๆ สุดท้ายเกือบแซ่บ อืม มันเอาไปขั่ว ตากแห้งเนาะขั่วกินเม็ดได้เอง นี่เลย อืม ก็กินรอบนึงบ่บ่เสียเที่ยวเก็บเม็ดเอาไปขั่วได้ต่อ สองมื้อนี้ก็มาถึงเพชรบูรณ์แล้วครับได้กิน ของพื้นเมือง มะขาม ของฝาก ขึ้นชื่อของจังหวัดเลย อืม ซึ่งแถวบ้านโจกับบ่มีแบบแบบนี้หรอกรสชาติแบบนี้ก็ บ่บ่บ่คือกัน ไม่บอกสองเศร้าหน่อยเนาะมันเข้ากันแห้ง โอเคสำหรับมื้อนี้ก็เนี่ยครับนำเสนอเพื่อความแซ่บเพลิดเพลินอย่างเดียวนะครับเข้ามาชมแบบนี้ความสุขน้ำกันก็ดีใจหลายครับผมแล้วก็ทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้เลยมาเนาะ อืม หอมมากๆเลยหอมน้ำผึ้งนี่ดีบอกเลย เหมาะสำหรับของฝากครับผม ฝากไว้ครับผ่านมาเพชรบูรณ์อย่าลืมครับผมเก็บไปฝาก พี่น้องฝากคนในครอบครัวนะครับผมเป็นของที่ระลึก <laughs> ของฝากจากใจอะของที่ระลึกว่าซั่นสามารถกินได้ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ความแซ่บประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันที่ไหนมารับชมได้เลยครับขอบคุณครับ เย้